โอเคครับ เราจะมาแต่งรูปภาพแบบนี้กันนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ผมเตรียมรูปภาพไว้แล้วเนาะ เป็นแก้วกาแฟนะครับ ให้ทุกคนมาตรงนี้คำว่าองค์ประกอบนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นรูปกรอบนะครับ วงกลมตัวนี้กดเข้าไปครับ เราจะบีบตัวนี้ครับให้เท่ากับปากของแก้วกาแฟนะครับ ผม อ่ะ ทุกคนก็ทำตามเลยครับ โอเคครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้ให้ทุกคนมาตรงนี้องค์ประกอบนะครับ ตรงนี้ผมเตรียมรูปไว้แล้วเนาะ เป็นรูปเรือนะครับ ตัวนี้ อ่า ทีนี้ผมจะปรับให้มันจางหน่อยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ โอเคนะครับ แล้วผมจะวางในขอบปากแก้วนะครับ ผม อ่า ประมาณไหน ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้แหละ ทีนี้ก็มาตรงนี้ครับ ด้านหลังครับ อ่า ตำแหน่งนะครับ กดไปอยู่ด้านหลังครับ แบบนี้นะครับ ผม โอเค ทีนี้เราก็ copy รูปมาอีกทีนึงครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่ารูปนี้นะครับ เรามาโปร่งใสอีกทีนึง ปรับให้เป็นหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็โยนเข้าไปครับโยนเข้าไปตรงกรอบนะครับ ที่เราทำตอนแรกเนาะ โยนได้ไหม ฟึบเข้าไปสิ ทำไมไม่เข้า อ่ะ ไม่เข้าใช่ไหม ได้ขยายก็ได้ อ่ะ เข้ายัง อ่า เข้าไปแล้วนะครับ พอเข้าไปแล้วนี่ทุกคนให้จิ้มสองทีปึ๊กปึ๊กแบบนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมบีบให้เห็นชัดก่อน อ่า จิ้มสองทีครับ แล้วก็ขยายครับ ขยายเท่ากับรูปเรือนะครับ ผมด้านบนนะครับ ให้มันเท่ากรอบเท่ากันเลยนะครับ เท่ากันเลย ฟึบแบบนี้ โอเค กดเสร็จสิ้นครับ ทีนี้เรามาที่รูปเรือรูปใหญ่ครับ แบบนี้ มาตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้คำว่า Effect นะครับ หลังจากนั้นให้กด Remove Background ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้อีกทีนึงนะครับ มาตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ โปร่งใสครับ ปรับเป็นหนึ่งร้อยครับ ผม โอเคนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้รูปแบบนี้แล้ว ลองปรับ Background ดูนะครับ จะปรับให้สว่างขึ้น อ่ะ ปรับเล่นดู ปึ๊บ อ่า เนี่ยเพื่อนๆ ก็ลองไปแต่งกันดูนะครับ ถือเป็นไอเดียนะครับผม